และก็ต่อเนื่องจนถึงภาคค่ำนะคะก็ได้มีการทำพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิของรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ณสวนประวัติศาสตร์ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนนะคะร่วมพิธีอย่างคับคั่งขณะเดียวกันก็ได้มีการจุดพลุนะคะดอกไม้ไฟอย่างยิ่งใหญ่สองฝากฝั่งของทะเลสาบสงขลาค่ะ โดยช่วงค่ำวันนี้นะคะที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้มีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งสำหรับกิจกรรมเริ่มด้วยการแสดงดนตรีแผนกดุริยางค์โดยฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองและการบรรเลงดนตรีไทยโดยโรงเรียนมหาวชิราวุธที่จะมีการแสดงทุกค่ำคืนของพิธีบำเพ็ญกุศลนะคะในการสวดพระอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรมก่อนนั้นก็มีการเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชานายบัญญัติจันเสนะเลขาธิการมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์จุดเทียนหน้าตู้พระอภิธรรมรองศาสตราจารย์นายแพทย์เรืองศักดิ์ลีธนาพรคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้จุดเทียนส่องธรรมที่ธรรมาสน์และนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้จุดเครื่องทองน้อยหน้าอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ต่อจากนั้นนะคะก็ได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระครูบัณฑิตธรรมาลังการเจ้าคณะอำเภอสะเดาเจ้าอาวาสวัดยางทองอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพระสงฆ์ร่วมกันสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โดยพระสงฆ์จากวัดโพปฐมาวาสพระอารามหลวงต่อด้วยประธานและแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันทอดผ้าไตรบังสุกุลถวายเครื่องบูชาพันเทศถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำนะคะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี โอกาสนี้ค่ะทางด้านของนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบทุนสนับสนุนนะคะให้กับสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมโดยมีนายบัญญัติจันเสนะเลขาธิการมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์เป็นผู้รับมอบและเมื่อจบพิธีสงฆ์นะคะก็ได้มีการจัดแสดงชุดโนราจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยการแสดงพลุดอกไม้ไฟอย่างสวยงามและก็ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษผู้สร้างคุณูปการต่อแผ่นดินทั้งนี้การแสดงพลุดอกไม้ไฟนะคะก็จะมีการแสดงทุกค่ำคืนของพิธีสวดพระอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรมโดยจะเริ่มต้นนะคะตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ซึ่งจะมีการจุดพลุบริเวณสองฝากฝั่งของทะเลสาบสงขลาใครจะไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะก็สามารถไปชมความสวยงามและก็สามารถเข้าร่วมนะคะในการเคารพอัฐิของรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งมีการจัดเอาไว้นะคะที่บริเวณสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ